สวัสดีครับ เมื่อเราทำ Google Form นะครับ เป็นข้อสอบหรือว่าเป็นแบบสอบถามแบบสำรวจนะครับ เมื่อเราทำเสร็จแล้วปกติเราก็จะส่งลิงก์นะครับ ไปให้กับนักเรียนหรือผู้ที่เราจะให้โต้ตอบนะครับ กับเราใน Google Form ปกติก็จะส่งลิงก์นะครับ แต่ถ้าเราจะสร้าง QR code นะครับ เพื่อสะดวกให้ผู้ที่จะทำแบบทดสอบหรือตอบแบบสอบถามแบบสำรวจที่เราทำไปให้นะครับ โดยการสแกน QR code นะครับ เพื่อตอบนะครับ วันนี้ผมมีวิธีการที่มาแนะนำวิธีการทำ QR code นะครับจาก Google Form นะครับ ผมมีแบบทดสอบนะครับ แบบสำรวจไว้เยอะเลยนะครับ สร้างเรียบร้อยนะครับ สร้างเรียบร้อยแล้วนะครับ จะสร้าง QR code อย่างไรนะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับ อันดับแรกนะครับเราเข้ามาที่ Google Form ที่เราสร้างไว้นะครับ เราจะเอา Google Form ตัวไหนนะครับ สร้าง QR code นะครับ สมมุติว่าเอาตัวนี้เลยแล้วกันนะครับ ตัวแรกนี่นะครับ เราก็คลิกเข้าไปนะครับ ที่ Google Form ของเรานะครับ เมื่อเข้ามาเสร็จเรียบร้อยนะครับ นี่นะครับ เราก็มาที่ส่งนะครับ จากนั้นเราก็มาเลือกที่ลิงก์นะครับ ลิงก์ตัวนี้นะครับ เราจะตัดให้สั้นลงก็คลิกตรงนี้นะครับ ตัดให้สั้นลงลิงก์ตัวนี้นะครับ จากนั้นเราก็คัดลอกครับ คัดลอกเรียบร้อยครับลำดับถัดมาครับ เราไปเปิด Google ขึ้นมาอีกครับ เปิด Google ขึ้นมาแล้วเราก็พิมพ์ว่าสร้าง QR code นะครับ นี่นะครับ สร้าง QR code นะครับ จากนั้นก็ Enter ครับเข้าไปนะครับ ก็จะมีเว็บไซต์ที่สร้าง QR code เยอะแยะเลยนะครับ นี่นะครับ สร้าง QR code นะครับ แม้กระทั่ง Canva ก็มีนะครับ สร้าง QR code ใช้งานง่ายฟรีนะครับ ตัวไหนก็ได้นะครับ ในที่นี้ผมจะใช้ตัวเอาตัวนี้แล้วกันครับ สร้าง QR code ฟรี สร้าง QR code ฟรีไม่หมดอายุตรงนี้ครับ QR code .in.th ตรงนี้ครับ คลิกตรงนี้ครับ เมื่อคลิกเข้ามาครับ เข้ามาเรียบร้อยครับ วาง QR code นะครับ วางตรงนี้ครับ วางลิงก์ที่เราคัดลอกไว้เมื่อสักครู่ครับ คลิกขวาหรือ Ctrl V ก็ได้ครับ Ctrl V เสร็จแล้ว เราก็คลิกที่สร้าง QR code ครับ คลิก นี่ครับแป๊บเดียวได้แล้วครับ มาทางนี้แล้วครับ สร้าง QR code ครับ จากนั้นเราก็ เลือกเอาจะเอาเป็นไฟล์อะไรนะครับ ไฟล์ PNG หรือไฟล์ SVG นะครับ แต่ทีนี้ผมเอาเป็นไฟล์ PNG นะครับ เราก็คลิก ไฟล์ครับ นี่เรียบร้อยแล้วครับ เรียบร้อยครับ ก็จะได้ QR code ไปใช้งานนะครับ สำหรับเราก็จะไปแชร์ให้ กลุ่มเป้าหมายนะครับ ในที่นี้ถ้าเป็นแบบทดสอบก็กลุ่มเป้าหมายก็คือนักเรียนนะครับ ให้นักเรียนสแกนแล้วก็เข้าทำแบบทดสอบนะครับ ถ้าเป็นแบบสอบถามแล้วก็แชร์ QR code นี้ไปนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบเพียงแค่นี้ครับ เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ